ตอนที่ สามพันเก้าสิบสี่ พลังเสียงฟีนิกซ์ ถึงแม้เฟิงเฟยเฟยจะไม่ได้โกรธด้วยเรื่องเพียงแค่นี้ แต่เธอก็ยังต้องการจะทดสอบจิตใจของหานเซิน เธอใส่พลังลึกลับเข้าไปในการร้องเพลงของเธอ ซึ่งมันเป็นพลังเสียงของฟีนิกซ์ ความบาดหมางระหว่างหานเซินและกงซูจิ้นเป็นบางสิ่งที่ไม่มีใครรู้มากไปกว่าเฟิงเฟยเฟย ตอนนี้เมื่อกงซูจิ้นถูกฆ่าตายไป ถึงแม้มันจะเป็นเพียงแค่ข่าวลือ ในหัวใจของเฟิงเฟยเฟยก็สงสัยว่าหานเซินคงจะเกี่ยวข้องในเรื่องนี้ แต่เธอไม่อยากจะเชื่อข้อสันนิษฐานนี้ของตัวเอง ดังนั้นเมื่อเห็นหานเซินอยู่ที่นี่ เธอจึงตัดสินใจที่จะใช้พลังเสียงของเธอเพื่อทดสอบจิตใจของเขา เธออยากรู้ว่าหานเซินจะมีความสามารถพอที่จะฆ่าคนอย่างกงซูจิ้นจริงหรือเปล่า เฟิงเฟยเฟยเก่งเรื่องการใช้พลังเสียง เธอสามารถควบคุมมันได้เป็นอย่างดี มันไม่ใช่เรื่องน่าแปลกอะไรที่เธอเป็นหนึ่งในสามนักร้องระดับท็อปของอาณาจักรซิน เธอใส่พลังเสียงฟีนิกซ์เข้าไปในเสียงของเธอ ขณะที่เธอทำแบบนั้นคนคนอื่นต่างคิดว่าเสียงของเธอเริ่มจะฟังดูไพเราะยิ่งกว่าเดิม แต่ทางด้านของหานเซินนั้นรู้สึกราวกับว่ามีพลังเสียงที่น่ากลัวบางอย่างกำลังพยายามคุกคามเขา มันเหมือนกับว่ามีเสียงฟ้าร้องที่สั่นสะเทือนทั้งท้องฟ้าและผืนแผ่นดินขึ้นในหูของเขาหานเซินขมวดคิ้ว เขามองไปรอบๆและสังเกตเห็นว่าคนอื่นยังคงเพลิดเพลินกับเสียงเพลง เหมือนกับว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้น เขาจึงรู้ว่าเฟิงเฟยเฟยคงจะต้องใช้พลังเสียงบางอย่างกับเขาเพียงแค่คนเดียว แต่หานเซินไม่ได้ทำการเคลื่อนไหวใดๆ ถึงเสียงนั้นอาจจะเป็นอะไรที่น่ากลัวและยากจะทนได้สำหรับคนอื่น แต่หานเซินสามารถเมินเฉยต่อมันเหมือนว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้น ทั้งหมดที่เขาต้องทำคือทำสมาธิและเสียงนั้นจะเงียบเหมือนกับยุง เขาไม่จำเป็นต้องใช้ยีเลสเพื่อต่อสู้กับมัน ในตอนที่เฟิงเฟยเฟยเห็นว่าหานเซินไม่มีปฏิกิริยาใดๆ และเห็นว่าเขากำลังยิ้มพร้อมกับกระพริบตาให้กับเธอราวกับว่าเขากำลังท้าทายเธอ เธอก็รู้สึกตกใจ มันกระตุ้นความอยากเอาชนะในหัวใจของเธอ เธอเพิ่มพลังเสียงฟีนิกซ์ขึ้นไปอีก มันเป็นเหมือนกับเสียงร้องของฟีนิกซ์ที่สั่นสะเทือนท้องฟ้า จนเกิดเป็นวังวนที่พยายามจะดูดหานเซินเข้าไปข้างใน คนอื่นๆนั้นไม่ได้ยินมัน แม้แต่บอนกายที่นั่งอยู่ข้างๆหานเซินก็ไม่รู้สึกอะไร เขายังคงดื่มด่ำไปกับเสียงร้องของเฟิงเฟยเฟย หานเซินยังคงดูเหมือนกับว่าเขาไม่รู้สึกถึงอะไรทั้งนั้น ถึงแม้เขาจะได้ยินเสียง แต่เสียงนั้นไม่ได้ส่งผลกระทบอะไรต่อเขาแม้แต่นิดเดียว เฟิงเฟยเฟยสังเกตเห็นว่าหานเซินยังคงยิ้มให้กับเธอ ด้วยเหตุผลบางอย่าง เธอรู้สึกว่ารอยยิ้มนั้นเป็นอะไรที่น่าเจ็บปวดเป็นพิเศษ มันทำให้เธอเพิ่มพลังเสียงฟีนิกซ์ขึ้นไปอีก แต่ไม่ว่าเฟิงเฟยเฟยจะเพิ่มพลังเสียงฟีนิกซ์ขึ้นมาสักแค่ไหน หานเซินก็ยังคงเมินเฉยต่อมันราวกับว่าเขาไม่ได้ยินอะไร มันทำให้เฟิงเฟยเฟยเชื่อว่าพลังเสียงฟีนิกซ์ของเธออาจจะมีปัญหาบางอย่าง เพลงนั้นใกล้จะจบลงแล้ว แต่เธอก็ยังคงไม่สามารถทำอะไรหานเซินได้ มันกระตุ้นความอยากที่จะเอาชนะของเฟิงเฟยเฟยให้สูงขึ้นไปอีก ในตอนที่เธอร้องประโยคสุดท้าย เฟิงเฟยเฟยใช้วิชาประสานยีนฟีนิกซ์ Cry Together ของเธอ พลังเสียงของ Phoenix Cry Together นั้นสามารถทำลายแม้แต่ทองคำขาว ถึงแม้เฟิงเฟยเฟยจะพยายามอย่างเต็มที่ แต่เธอก็ไม่สามารถซ่อนพลังเสียงของเธอจากคนอื่นๆได้อีกต่อไป แม้แต่เสียงร้องของเธอก็เริ่มจะฟังดูแปลกๆ ในตอนนี้ยอดฝีมือหลายคนเริ่มสังเกตเห็นว่าเสียงร้องของเฟิงเฟยเฟยนั้นฟังดูผิดปกติ พวกเขาขมวดคิ้วและหันไปมองหานเซินที่อยู่ในจุดศูนย์กลางของการโจมตี หานเซินยังคงทำเหมือนกับว่าเขาไม่ได้ยินคลื่นเสียงที่น่ากลัว เขาปล่อยให้คลื่นเสียงซัดเข้ามาสู่ตัวของเขา ขณะที่เขายังเมินเฉยและยิ้มให้กับเฟิงเฟยเฟย ตอนนี้บอลกายที่นั่งอยู่ข้างๆเขาเอามือปิดหูของตัวเอง ดูเหมือนกับว่าบอลกายกำลังตกอยู่ในความเจ็บปวด เขานั่งอยู่ใกล้ๆกับหานเซินมากเกินไป ด้วยเหตุนั้นเขาจึงถูกลูกหลงไปด้วย โชคดีที่เฟิงเฟยเฟยเป็นหนึ่งในสามนักร้องระดับท็อปของอาณาจักรซิน ด้วยเหตุนั้นถึงพลัง Phoenix Cry Together จะน่ากลัวมากๆ แต่เธอก็ยังสามารถควบคุมมันได้เป็นอย่างดี พลังนั้นจึงไม่ได้สร้างความเสียหายให้กับบอลกายอะไรมากนัก แต่ตอนนี้ความสนใจของทุกคนหันมาอยู่ที่โต๊ะของหานเซิน มันทำให้หานเซินและบอลกายกลายเป็นจุดสนใจอย่างกระทันหัน ทุกคนมองไปที่บอลกายที่กำลังปิดหูของตัวเองด้วยสีหน้าเจ็บปวด และรู้สึกตัวว่าปัญหาของเหตุการณ์นี้ดูเหมือนจะเป็นคนที่อยู่ข้างๆเขา คนคนนั้นยังคงนั่งยิ้มอย่างใจเย็นเหมือนกับว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้น เฟิงเฟยเฟยที่เป็นนักร้องระดับท็อปของอาณาจักรซินกำลังใช้ Phoenix Cry Together เพื่อจัดการกับใครบางคนที่เข้าร่วมงานวันเกิดของเธอ มันทำให้ทุกคนรู้สึกสนใจขึ้นมาว่าคนคนนั้นคือใครกันแน่ มิสเตอร์ก็อดวันมองไปที่หานเซินด้วยสีหน้าที่ดูเหมือนกับว่าเขากำลังคิดอะไรบางอย่าง หลังจากนั้นเขาก็ยิ้มออกมา เฟิงเฟยเฟยรู้สึกตัวว่าครั้งนี้เธอทำเกินไป แต่เธอยังคงเห็นรอยยิ้มที่น่ารำคาญบนใบหน้าของหานเซินมันทำให้เธอรู้สึกแย่ ถ้ารู้แบบนี้เราคงจะใช้พลัง Phoenix Cry Together อย่างเต็มที่ในประโยคสุดท้ายของเพลง เฟิงเฟยเฟยคิดพลัง Phoenix Cry Together นั้นเป็นอะไรที่รุนแรงมากๆ ถ้าเธอใช้พลังของมันอย่างเต็มกำลัง ทั้งสถานที่จัดงานจะต้องได้รับผลกระทบไปด้วย ที่สุดแล้วนั่นไม่ใช่สิ่งที่เธอต้องการ สุขสันต์วันเกิดนะ หลังจากที่เฟิงเฟยเฟยร้องเพลงจบ มีเด็กผู้หญิงน่ารักคนหนึ่งเดินขึ้นมาบนเวที ขณะที่ถือเค้กวันเกิดในมือ เธอเดินมาตรงหน้าของเฟิงเฟยเฟย ในตอนที่หานเซินเห็นเด็กผู้หญิงคนนั้น เขาก็ตกใจอย่างมาก ตาดำของเขาหดเล็กลง และดวงตาของเขาก็มีน้ำตาไหลออกมา เด็กผู้หญิงคนนั้นอายุประมาณ ห้าถึงหก ขวบ แต่เธอดูเหมือนกับเซียงหยินไม่มีผิด มันเหมือนกับว่าเธอคือเซียงหยินเวอร์ชั่นเด็ก เป็นไปไม่ได้ นี่หมายความว่าเซียงหยินตายและเกิดมาใหม่ที่นี่อย่างนั้นเหรอ หานเซินมองไปที่เด็กผู้หญิงคนนั้นและรู้สึกราวกับว่าสายตาของเขาเริ่มจะเบลอๆเมื่อนึกถึงตอนที่เขาได้พบกับเซียงหยิน เขาจำได้ว่าเธอนั้นดีกับเขาแค่ไหน ถึงแม้หานเซินจะไม่สามารถยืนยันได้ว่าเด็กผู้หญิงคนนี้คือเซียงหยินที่กลับมาเกิดใหม่หรือเปล่า แต่มันผ่านมานานหลายปีแล้วที่เขาไม่ได้ข่าวเกี่ยวกับเธอ ด้วยเหตุนั้นความเป็นไปได้ที่เธอจะตายไปแล้วจึงเป็นได้สูง แถมเด็กผู้หญิงคนนั้นดูเหมือนกับเซียงหยินไม่มีผิด หานเซินจึงคิดแบบนั้น ขอบคุณเซียวหยิน เฟิงเฟยเฟยเลิกมองหานเซินและย่อตัวลงไปยิ้มให้กับเด็กผู้หญิงคนนั้น ชื่อของนางคือเซียวหยิน หานเซินแปลกใจ ถึงแม้หัวใจของหานเซินจะแข็งแกร่งดังเหล็กกล้า แต่ในบางครั้งเขาก็รู้สึกโศกเศร้า ความรู้สึกที่เซียงหยินนำมาสู่เขานั้นเป็นบางสิ่งที่เขาไม่เคยรู้สึกจากคนอื่น ขณะที่สายตาของทุกคนจับจ้องไปทางเฟิงเฟยเฟยที่กำลังเป่าเทียนที่อยู่บนเค้ก สายตาของหานเซินนั้นจับจ้องไปที่เด็กผู้หญิงคนนั้น นางคือพี่เซียงหยินจริงๆอย่างนั้นเหรอ หานเซินรู้สึกแย่อย่างไม่เคยรู้สึกมาก่อน หานเซินมีแผนที่จะกลับก่อนงานเลิก แต่ตอนนี้เขาเลิกคิดที่จะทำแบบนั้นแล้ว เขาอยากจะหาโอกาสไปพูดคุยกับเด็กผู้หญิงที่ถูกเรียกว่าเสี่ยวหยินคนนั้น เขาอยากรู้ว่าเธอนั้นใช่เซียงหยินหรือเปล่า แต่เด็กผู้หญิงคนนั้นอยู่กับเฟิงเฟยเฟยตลอด และรอบๆเฟิงเฟยเฟยก็ล้อมรอบไปด้วยเหล่าขุนนาง หานเซินและบอนกายไม่สามารถเข้าไปร่วมวงกับพวกเขาได้ หานเซินไม่อยากจะรออีกต่อไปในช่วงเวลาหลายปีที่ผ่านมา มันมีเรื่องไม่กี่เรื่องที่ทำให้หัวใจของเขาเต้นเร็วแบบนี้ ตอนนี้หัวใจของเขากำลังเต้นรัว ที่รักของข้า เจ้าต้องการนางใช่ไหม ถ้าอย่างนั้นก็ต้องไปเอาตัวนางมา ถ้าเจ้ามีความช่วยเหลือจากข้า เจ้าก็จะไม่มีอะไรต้องกลัว เงาของบิ๊กสกายเดมอนปรากฏข้างๆหานเซิน มันเหมือนกับว่าเธอกำลังกอดและกระซิบเข้ามาในหูของเขา ตอนที่ สามพันเก้าสิบห้า ซือหมิงเดมอนเลส หานเซินเมินเฉยต่อบิ๊กสกายเดมอน ถึงแม้ข้อเสนอของเธอจะเป็นอะไรที่ยั่วยวนใจ แต่ถ้าเธอต้องการจะให้เขาฆ่าคน เขาก็ไม่มีทางทำตาม เด็กผู้หญิงคนนั้นดูเหมือนจะรู้สึกได้ถึงสายตาของหานเซิน เธอหันมามองที่เขา ในตอนนั้นทั้งสองสบสายตากัน เด็กผู้หญิงคนนั้นดูตกใจ มันมีความสับสนอยู่ภายในดวงตาที่งดงามของเธอ ในวินาทีต่อมาเด็กผู้หญิงคนนั้นก็วิ่งออกมาจากฝูงชน เธอวิ่งเข้ามาหาหานเซิน สายตาของทุกคนยังคงจับจ้องไปที่เฟิงเฟยเฟยด้วยเหตุนั้นจึงไม่มีใครสังเกตเห็นถึงพฤติกรรมของเด็กผู้หญิงคนนั้น เธอวิ่งเข้ามาหาหานเซินและสังเกตเขาตั้งแต่หัวจรดเท้า เธอถามด้วยความสับสน พี่ชาย เราเคยเจอกันมาก่อนหรือเปล่า ดวงตาของหานเซินเบลอขึ้นมา เขาแน่ใจว่าเด็กผู้หญิงคนนี้คือเซียงหยินที่กลับชาติมาเกิด เซียงหยินเป็นหนึ่งในแปดขุนพลของจอมมาร หานเซินมองดูเธอวิวัฒนาการสู่ God Sanctuary เขตสี่และเธอบอกว่าจะรอเขาอยู่ที่นั่น แต่ในตอนที่เขาเลื่อนไปสู่ God Sanctuary เขตสี่เขาก็กลับไม่ได้พบกับเธอ เขาไม่เคยคาดคิดมาก่อนเลยว่าจะได้มาเจอเธอที่นี่แทน หานเซินมองไปที่เด็กผู้หญิงและตอบกลับไปว่า ไม่ ชื่อของข้าคือหานเซิน แล้วชื่อของเจ้าล่ะ ชื่อของข้าคือเฟิงหยินหยิน เฟิงเฟยเฟยเป็นน้าของข้า พี่ชายจะเรียกข้าว่าเสี่ยวหยินก็ได้ เฟิงหยินหยินไม่รู้ว่าทำไม แต่ในตอนที่เธอเห็นหานเซินเธอก็รู้สึกว่าเขาเป็นคนที่ใจดี และต้องการจะเข้ามาหาเขา เจ้าเรียกข้าว่าหานมู่ละกัน เจ้าเรียกข้าว่าซานมู่แล้วกัน หานเซินพูด ซานมู่ พี่มากับข้า ข้าจะพาพี่ไปดูของดีบางอย่าง เสียงของเฟิงหยินหยินฟังดูคุ้นเคยสำหรับหานเซินเขาไม่ได้ขัดขืนและปล่อยให้เฟิงหยินดึงมือของเขาไปบอนกายรู้สึกแปลกใจกับเรื่องนี้ เขาไม่คาดคิดว่าหลานสาวของเฟิงเฟยเฟยจะสนิทสนมกับหานเซินแบบนั้น เขาเองก็ลุกขึ้นและตามไปเช่นกัน ความสนใจของทุกคนยังคงอยู่ที่เฟิงเฟยเฟยดังนั้นมันจึงไม่มีใครสังเกตเห็นว่าพวกเขาออกไปจากงานปาร์ตี้ เฟิงหยินหยินพาหานเซินและบอนกายเดินผ่านโถงทางเดินไปเรื่อยๆ จนกระทั่งพวกเขามาถึงสวนแห่งหนึ่ง มันมีต้นไม้แก่อยู่ภายในสวน บนต้นไม้นั้นเต็มไปด้วยดอกผลที่ดูเหมือนกับระฆัง แต่มันไม่มีใบไม้อยู่บนต้น ในตอนที่มีลมพัดลงมา ต้นไม้จะส่งเสียงเหมือนกับท่วงทำนองของลิงโทน มันไม่ได้ดังมาก และมันจะทำให้ผู้คนรู้สึกมีความสุขที่ได้ยินมัน บอนกายดูตกใจ เขาชี้ไปที่ต้นไม้แก่และถาม นั่นคือต้นโอบิลก็อตที่เป็นยีเลสธาตุเสียงระดับท็อปในตำนานอย่างนั้นเหรอ เฟิงหยินหยินพยักหน้าด้วยรอยยิ้ม ใช่แล้ว นี่คือต้นโอบิลก็อตแต่มันเป็นร่างเต็มวัยแล้ว ดังนั้นมันจึงนำมาใช้ไม่ได้ พวกเราเคลื่อนย้ายมันมาที่นี่ เพื่อจะอาบเสียงของมันทุกวัน ซึ่งมันจะช่วยพัฒนาการให้พลังเสียงของพวกเรา หลังจากนั้นเฟิงหยินหยินก็ดึงหานเซินไปนั่งบนหญ้าใต้ต้นไม้ เธอหลับตาลงและพูดพร้อมกับทำท่าบ่งบอกว่านี่เป็นความลับระหว่างพวกเขา น้าของข้ารักต้นไม้นี้มากๆ นางจะไม่ปล่อยให้ใครเข้ามาใกล้มัน แต่นางรักข้ามากกว่าสิ่งอื่นใด มีเพียงแค่ข้าเท่านั้นที่ได้รับอนุญาตให้มันที่นี่ได้ ดังนั้นได้โปรดอย่าไปบอกใครว่าข้าพาพวกพี่มาที่นี่ แน่นอนอยู่แล้ว บอนกายพูดพร้อมกับทุบอกของเขา พี่ซานมู่ พี่อาศัยอยู่ที่ไหน ข้าจะไปหาพี่ได้ยังไง เฟิงหยินหยินถามหานเซิน ข้าเพิ่งมาอยู่ในเมืองหลวงได้ไม่นาน ข้ายังหาที่พักเป็นหลักแหล่งไม่ได้ นี่คือเบอร์โทรศัพท์ของข้า ถ้าเจ้าต้องการจะพบข้า เจ้าแค่โทรหาข้า หานเซินมอบเบอร์โทรศัพท์ของเขาให้กับเฟิงหยินหยิน ถ้าอย่างนั้นพี่ซานมู่ก็มาอยู่ที่บ้านของข้าสิ เฟิงหยินหยินพูดอย่างดีใจ ถ้าเป็นคนอื่นพูดแบบนี้หานเซินก็จะตอบปฏิเสธอย่างไม่ลังเล แต่นี่คือเฟิงเฟยเฟยที่น่าจะเป็นเซียงหยินที่กลับมาเกิดใหม่ มันจึงเป็นเรื่องยากที่เขาจะตอบปฏิเสธ ความจริงแล้วเขาหวังที่จะได้พูดคุยและทำความสนิทสนมกับเฟิงหยินหยิน วันกายมองหานเซินอย่างแปลกๆและคิดกับตัวเอง เจ้านี่เป็นโรคใกล้เด็กอย่างนั้นเหรอ ผู้หญิงชุดม่วงคนหนึ่งแอบเดินออกมาจากปาร์ตี้ เธอไปที่มุมมืดของปราสาทที่ไม่มีใครอยู่ สิ่งที่พวกเจ้าต้องการอยู่ที่นี่ ผู้หญิงชุดม่วงพูด เธอดูเหมือนกับหัวขโมยที่นำของมาส่งให้กับคนอื่นอีกคน ทำไมถึงได้ใช้เวลานานนัก คนที่ซ่อนตัวอยู่ในมุมมืดยื่นมือออกมารับของ ผู้หญิงชุดม่วงพูด เฟิงเฟยเฟยเป็นคนระมัดระวังตัว ถ้าไม่ใช่เพราะว่านางกำลังยุ่งกับงานวันเกิด ข้าก็คงจะไม่ได้มันมา ของตอบแทนของข้าล่ะ คนที่อยู่ในมุมมืดมอบกล่องใบหนึ่งให้กับผู้หญิงชุดม่วงก่อนที่จะจากไป ผู้หญิงชุดม่วงตรวจเช็คของในกล่องก่อนที่จะรีบปิดมัน เธอพูดกับตัวเอง ด้วยไข่นกร้อยสปิริตร้อยเสียงนภาระดับเทพเจ้านี้ ข้าสิตุยาก็จะเหมือนกับเฟิงเฟยเฟย ด้วยความตายของนาง มันก็จะมีที่ว่างสำหรับนักร้องคนใหม่ คนที่อยู่ในมุมมืดออกมาจากปราสาทและกลับไปที่คฤหาสน์ของตระกูลกงซู คนคนนั้นก็คือคนรับใช้แก่ของกงซูจือ นายท่าน ข้าได้เส้นผมของเฟิงเฟยเฟยมาแล้ว คนรับใช้แก่เอาขวดแก้วที่บรรจุเส้นผมอยู่ภายในออกมา และวางมันลงตรงหน้าของกงซูจืออย่างระมัดระวัง ทำได้ดีมาก กงซือจู่หยิบขวดขึ้นมาด้วยสายตาอาฆาต เครื่องหมายโลหิตชีพจรเทพสปิริตเรืองแสงบนหน้าผากของกงซูจือ มีเงาสีดำปรากฏขึ้นตรงหน้าของเขา มันคือรูปปั้นทองแดงที่มีความสูงพอๆกับมนุษย์คนหนึ่ง มันมีผมและแขนขา แต่มันไม่มีใบหน้า มันดูย้อนยุคและแปลกประหลาด ด้วยเส้นผมนี้ ข้าจะใช้พลังของซือเหมิงเดมอนเลส นางชอบจัดงานวันเกิดไม่ใช่เหรอ ข้าจะให้นางนั้นได้ตายต่อหน้าทุกคน กงซือจือพูดแบบกัดฟันและวางเส้นผมบนใบหน้าที่ว่างเปล่าของรูปปั้นทองแดง ทันใดนั้นรูปปั้นทองแดงก็เรืองแสงสีเขียวประหลาดออกมา มันดูดเส้นผมเข้าไป และในขณะเดียวกันรูปปั้นก็เกิดความเปลี่ยนแปลง มันเริ่มจะแสดงใบหน้าออกมา ถ้ามองดูดีๆ มันจะสังเกตเห็นว่าใบหน้านั้นดูเหมือนกับใบหน้าของเฟิงเฟยเฟยมันไม่ใช่แค่ใบหน้าเท่านั้น แม้แต่ร่างกายของรูปปั้นทองแดงก็เริ่มจะเปลี่ยนแปลง ไม่นานหลังจากนั้นมันก็กลายเป็นเฟิงเฟยเฟย ดี ดูเหมือนว่าซีตุหยาไม่ได้หลอกพวกเรา นางได้เส้นผมของเฟิงเฟยเฟยมาจริงๆ กงซูจือดูตื่นเต้นอย่างมาก เขาจ้องมองไปที่ซือหมิงเดมอนเลส ลูกจิ้น รออีกหน่อยนะ ผู้หญิงที่ลูกชอบกำลังจะไปหาลูกในเร็วๆนี้ ในตอนที่กงซือจือพูดดวงตาของรูปปั้นก็เปลี่ยนเป็นสีแดง มันดูแปลกประหลาดและน่ากลัวเหมือนกับปีศาจ เฟิงเฟยเฟยสังเกตเห็นว่าเฟิงหยินหยินได้หายตัวไป ดังนั้นเธอจึงเดินออกไปตามหา วันนี้เป็นวันเกิดของเธอ แต่วันถัดไปจะเป็นวันเกิดของเฟิงหยินหยิน ดังนั้นหลังจากที่ผ่านเที่ยงคืน มันก็ถึงเวลาวันเกิดของเฟิงหยินหยิน ด้วยเหตุนั้นเธอจะใช้เวลากับเฟิงหยินหยินในทุกๆวันเกิด และหลังจากผ่านเที่ยงคืน เธอก็จะมอบของขวัญให้กับเฟิงหยินหยิน มันเกือบจะถึงเที่ยงคืนแล้ว แต่เฟิงหยินหยินได้หายตัวไป เฟิงเฟยเฟยส่งคนออกไปตามหา แต่ไม่มีใครหาเธอได้พบ ดังนั้นเฟิงเฟยเฟยจึงออกมาตามหาด้วยตัวเอง เฟิงเฟยเฟยพบว่าเฟิงหยินหยินกำลังอยู่ที่สวนด้านหลัง แต่นอกจากเฟิงหยินหยินแล้ว มันยังมีคนอื่นอยู่อีกสองคน หนึ่งในสองคนนั้นคือหานเซินที่เธอไม่เคยชอบหน้า
โอเคครับทุกคนก็จบไปแล้วนะ เดี๋ยวค่อยมาติดตามในคลิปถัดไปแล้วกันนะทุกคน ขอบคุณสำหรับการติดตามแล้วกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับผม ขอบคุณครับผม แล้วเจอกันในคลิปถัดไปครับ บาย